วัสดีค่ะ Namcha ค่ะ
สวัสดีครับพี่ค่ะวันนี้เราจะมาเราจะให้มันไปออกกำลังกายนะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูอาหารของด้วงก่อนนี่แตงกวาและ อ้อยดูว่ามันชอบกินอะไรนะ น่ารักจังเลยเราจะเอาแตงให้มันกินตี ตี มาแล้วนะคะ
พวกมนุษย์ทำอะไรกัน เฮ้ย นี่มันทางขาดนี่นะ ไปไม่ได้ โอ้ จะตกแล้ว โอ้ย เกือบไปแล้วเรา
นี่พี่กำลังทำสะพานด้วง แล้วมัน หัก พร้อมจะให้ด้วงออกกำลังกายแล้วนะครับ
ฉันกินอยู่จะพาฉันไปออกกำลังกายอีก มันอะไรกันนะ
ด้วงไปออกกำลังกายกันนะ จะได้ความแข็งแรง
อ๋อยฉันกำลังกินอยู่ อะไรทำไมมันแข็งๆขาวๆเนี่ย แปลกอ่ะ โอ้ฉันต้องไปเอาอ้อยมาให้ได้ เจอแล้วเจอแล้ว เห็นแวบๆแล้วอ้อยอยู่นี่เอง เอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงนะฉันถึงจะไปเอาอ้อยมาได้คิดว่าฉันต้องไปเอาอ้อยมาให้ได้ เอ๊ะทำไมอันนี้มันขาวๆเหมือนอ้อยเลย <laughs> ไหนชิมดูสิ ไอ้นี่มันเลโก้ มันไม่ใช่ แกจะมาเลียกินทำไมตรงนี้ ใครมาดันก้นฉันเนี่ย โอ้ยกินไม่ได้ ไอเด็กพวกนี้มันแกล้งฉัน ฉันได้กินอ้อยอยู่แล้วทำไมไม่มีอ้อยเนี่ย เย้เจอแล้ว เอ๊ะไหนไหน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Namcha and Peach Homeschool ด้วยนะจ๊ะ วันนี้พี่ด้วงขอลาไปก่อน บ๊ายบาย